ตอนนี้ลุงอยู่ที่ Japan Alps นะครับ
ก็หิมะเริ่มละลายแล้ว ตอนนี้เดือนพฤษภานะครับ กลางกลางเดือนแล้ว วันนี้หวยออกพอดีวันที่สิบหกนะ โอเค
ตรงนี้จะเป็นจุดสิ้นสุดที่ทางเจ้าหน้าที่เขากั้นไว้ครับ
ก็ประมาณนี้เนาะ เขตสิ้นสุดแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล คุณกำลังอยู่กับช่อง Go with Lung นะครับ Japan Alps หรือกำแพงหิมะเป็นอีกหนึ่งสถานที่เที่ยวที่ฮิตสำหรับคนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วอยากเจอหิมะในช่วงเมษาพฤษภานะครับ และหลายๆคนยังคงสับสนกับวิธีการเดินทางไปที่ Japan Alps นะครับ ว่าไปยังไงต้องทำอะไรบ้าง มี pass อะไรใช้ได้บ้างนะครับ ลุงรวบรวมทุกอย่างทุกขั้นตอนมาให้ไว้ในคลิปนี้แล้วนะครับ
Welcome, this is your life now. A wasteland where we all take a vow.
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเส้นทาง Japan Alps หรือทาเทยามะคุโรเบะ Alpine Route กันก่อนนะครับ ทาเทยามะคุโรเบะ Alpine Route อยู่ระหว่างรอยต่อของจังหวัดโทยามะและจังหวัดนากาโนะนะครับ เป็นเส้นทางธรรมชาติที่มีเทือกเขาหลากหลายยอดนะครับ สลับซับซ้อนและสวยงามเหมือนเทือกเขาแอลป์ในยุโรปนะครับ จึงได้ขนานนามว่า Japan Alps จุดที่สูงที่สุดของ Japan Alps คือยอดเขาทาเทยามะมีความสูงประมาณ สามพันสิบห้า เมตรนะครับ ซึ่งสูงเป็นอันดับที่สองในประเทศญี่ปุ่น รองลงมาจากภูเขาไฟฟูจิเลยนะครับ ช่วงเวลาที่เปิดให้บริการของเส้นทางทาเทยามะคุโรเบะ Alpine Route อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละปีนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของปีนั้นๆ โดยส่วนใหญ่จะเปิดให้ขึ้นไปในวันที่ สิบห้า เมษายนถึง สามสิบ พฤศจิกาของทุกปีนะครับ เราสามารถขึ้นไปดูกำแพงหิมะได้จนถึงประมาณปลายเดือนมิถุนายนนะครับแล้วแต่สภาพอากาศของแต่ละปีในปีนั้นๆนะครับ ถ้าจะดูใบไม้เปลี่ยนสีให้ไปช่วงกลางเดือนตุลาจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ และจะปิดเส้นทางตั้งแต่เดือนธันวาจนถึงกลางเดือนเมษายนนะครับ สำหรับการเดินทางไป Japan Alps ด้วยเส้นทางทาเทยามะคุโรเบะ Alpine Route จะมีจุดไฮไลท์หลักๆอยู่สองจุดก็คือกำแพงหิมะและเขื่อนคุโรเบะนะครับ สามารถเดินทางเริ่มต้นได้จากสองทางก็คือจากทางโทยามะ ถ้าขึ้นทางนี้จะเจอกับกำแพงหิมะก่อน แล้วไปจบที่เขื่อนคุโรเบะนะครับ สำหรับคนที่เดินทางมาจากทาง Osaka Kyoto ให้ขึ้นทันเดอร์เบิร์ดลงที่สถานีซึรุงะนะครับ แล้วขึ้นชินคันเซ็นสายโฮคุริคุลงที่สถานีโทยามะนะครับ และยังสามารถขึ้นได้จากทางนากาโนะนะครับ ถ้าขึ้นจากทางนี้จะเจอกับเขื่อนคุโรเบะก่อน แล้วไปจบที่กำแพงหิมะครับ คนที่มาจากทาง Tokyo และคุรุอิซาวะนะครับ ให้ขึ้นชินคันเซ็นสายโฮคุริคุ ลงที่สถานีนากาโนะนะครับ และคนที่มาจากชินจูกุ คาวากุจิโกะ มัตสึโมโตะ และฮาคุบะนะครับ สามารถขึ้นรถไฟสายอาซุสะลิมิเต็ดเอ็กซ์เพรสลงที่สถานีชินาโนะโอมาชิได้ครับ ส่วนคนที่เช่ารถขับฝั่งโทยามะจอดรถได้ที่หน้าสถานีทาเทยามะ ส่วนฝั่งนากาโนะจอดรถได้ที่หน้าสถานีโอกิซาวะ ค่าจอดรถประมาณ หนึ่งพัน เยนต่อวันนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะขึ้นทางใดทางหนึ่งแล้วไปลงอีกทาง หรือจะเลือกขึ้นทางเดิมแล้วกลับทางเดิมก็ได้นะครับ เดี๋ยวลุงจะค่อยๆอธิบายไปทีละจุดจะได้ไม่งงกันครับ โดยลุงจะเริ่มขึ้นจากทางนากาโนะนะครับ ไปจบที่โทยามะนะครับ เส้นทางจากนากาโนะจะเริ่มได้สองจุดนะครับ ก็คือเริ่มจากขึ้นบัสหน้าสถานี เจ อาร์ นากาโนะฝั่ง East Exit นะครับ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยห้า นาทีถึงสถานีโอกิซาวะนะครับ และอีกจุดก็คือขึ้นรถบัส local หน้าสถานีชินาโนะโอมาชิ ใช้เวลา สี่สิบ นาทีจะถึงที่สถานีโอกิซาวะนะครับ และไปขึ้นรถบัสไฟฟ้าลอดอุโมงค์คันเดนจากสถานีโอกิซาวะใช้เวลา สิบหก นาทีถึงที่สถานีเขื่อนคุโรเบะนะครับ ตรงนี้จะมีทางวัดใจให้เลือกนะครับ จะเลือกไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ครับ ถ้าไปทางขวาก็จะขึ้นบันไดไปดูวิวที่สันเขื่อนด้านบนดาดฟ้าได้ครับ ส่วนถ้าไปทางซ้ายก็จะเดินไปที่สันเขื่อนได้เลยครับ ตรงเขื่อนคุโรเบะนี้จะมีมิวเซียมร้านอาหารและร้านขายของอยู่นะครับ
โว้ว
จากสถานีเขื่อนคุโรเบะจะใช้เวลาเดินเลาะสันเขื่อนไปสถานีคุโรเบโกะประมาณ สิบห้า นาทีครับ แล้วไปเข้าคิวเพื่อขึ้นเคเบิลคาร์ไปสถานีคุโรเบะไดระอีก ห้า นาทีครับ และต่อด้วยนั่งโรปเวย์ไปที่สถานีไดคันโบะอีก เจ็ด นาทีครับ จากนั้นขึ้นรถบัสไฟฟ้านะครับ ลอดอุโมงค์ทาเทยามะ ใช้เวลาอีก สิบ นาทีจะถึงสถานีมุโรโดะนะครับ ที่เป็นจุดสูงสุดที่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาได้ครับ ซึ่งจะมีความสูงอยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เมตรครับ จุดนี้เองที่มีไฮไลท์สำคัญที่เรียกว่ายูกิโนะโอตานิหรือกำแพงหิมะนั่นเองนะครับ เราสามารถเดินออกไปถ่ายรูปที่กำแพงหิมะได้ครับ แต่จะต้องไม่เดินออกนอกเส้นทางที่เขากำหนดไว้ครับ ตรงมุโรโดะนี้นะครับ จะมีโรงแรมร้านอาหารร้านค้าไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยครับ แต่คนจะค่อนข้างเยอะ ลุงจะแนะนำให้เตรียมขนมของกินติดไปด้วยก็ดีครับ สำหรับคนที่ซื้อตั๋วแบบ round trip หรือตั๋วไปกลับจากทางนากาโนะนะครับ ก็นั่งรถย้อนกลับไปทางเดิมได้เลย ส่วนคนที่ซื้อแบบ one way นะครับ ต้องการลงฝั่งทางโทยามะนะครับ ให้ไปต่อรถบัสที่หน้าสถานีมุโรโดะ นั่งบัสไปอีก ห้าสิบ นาที ก็จะถึงสถานีบิโจไดระนะครับ จากนั้นให้นั่งทาเทยามะเคเบิลคาร์ไปที่สถานีทาเทยามะใช้เวลาประมาณ แปด นาทีนะครับ จากนั้นไปขึ้นรถไฟสายโทยามะชิโฮเรลเวย์ทาเทยามะไลน์นะครับ จะวิ่งไปที่สถานีเทระดะนะครับ แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นสายโทยามะชิโฮเรลเวย์ Main Line นะครับ แล้ววิ่งไปสุดที่สถานีเดนเทสึโทยามะใช้เวลาอีก หกสิบห้า นาทีครับ สำหรับคนที่มีเวลาน้อยอยากไปแค่กำแพงหิมะ ลุงแนะนำว่าให้ขึ้นทางโทยามะจะดีที่สุดครับ ส่วนคนที่อยากเก็บทั้งกำแพงหิมะและเขื่อนคุโรเบะนะครับ ลุงแนะนำให้ขึ้นแบบ one way ก็จะเก็บครบทุกจุด และราคาถูกกว่าขึ้นแบบ round trip นะครับ จะเลือกขึ้นทางไหนก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเอาที่เราสะดวกที่สุดครับ การเดินทางขึ้นลง Japan Alps จะใช้เวลาเดินทางนานพอสมควรนะครับ แล้วยังต้องต่อคิวเพื่อขึ้นรถในจุดต่างๆ ต่อคิวเข้าห้องน้ำ ต่อคิวซื้อของกิน และแวะพักถ่ายรูปนะครับ ทั้งหมดจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงแปด ชั่วโมงเลยนะครับ ดังนั้นควรจะขึ้นเช้าๆ ให้ถึงสถานีทาเทยามะ หรือสถานีโอกิซาวะก่อน สิบเอ็ด โมงจะดีที่สุดครับและควรดูตารางเวลาดูรอบของแต่ละจุดให้ดีนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมดูรอบกลับเที่ยวสุดท้ายของแต่ละจุดไว้ด้วยนะครับ คนที่ขึ้นแบบ one way ลุงแนะนำว่าให้จองที่พักฝั่งโทยามะหนึ่งคืน และฝั่งนากาโนะหนึ่งคืนนะครับ สำหรับส่วนคนที่ขึ้นแบบ round trip ควรจะพักค้างคืนในเมืองใกล้ๆสักหนึ่งหรือสองคืนครับ จะได้เดินทางไม่เหนื่อยจนเกินไป ทีนี้เรามาดูค่าตั๋ว ขึ้น Japan Alps กันครับ ดูตามในภาพได้เลยนะครับในสีเทาจะเป็นราคาเที่ยวเดียวนะครับ ก็คือขึ้นจากทางฝั่งนากาโนะ ลงที่โทยามะ หรือขึ้นจากทางโทยามะลงที่นากาโนะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เยนต่อคนนะครับ ส่วนสีม่วงจะเป็นราคาตั๋วแบบไปกลับหรือ round trip นะครับ ก็คือขึ้นจากทางนากาโนะไปถึงสถานีมุโรโดะและกลับลงมาที่นากาโนะ ราคาตั๋วไปกลับจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย เยนครับ จากสถานีชินาโนะโอมาชิไปกลับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ เยนครับ ถ้าขึ้นไปกลับแค่ระหว่างโทยามะกับกำแพงหิมะ ที่สถานีมุโรโดะค่าตั๋วจะถูกลงนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยยี่สิบ เยนครับ แต่ถ้าขึ้นจากทางโทยามะไปจนถึงเขื่อนคุโรเบะแล้วกลับมาลงทางโทยามะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบ เยนครับ ส่วนราคาค่าตั๋วเด็กนะครับ อายุ หกถึงสิบเอ็ด ปีจะคิดราคาครึ่งหนึ่งของราคาตั๋วผู้ใหญ่นะครับ และ pass ที่สามารถใช้กับเส้นทางทาเทยามะคุโรเบะ Alpine Route ได้นั้นก็คือ Alpine Takayama-Matsumoto Area Tourist Pass สำหรับ ห้า วัน ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน เยนครับ และสามารถซื้อได้ที่เว็บ เจ อาร์ Central และ JR West นะครับ ส่วนวิธีซื้อ Pass ผ่านเว็บไซต์ JR West นะครับ สามารถดูได้ที่คลิปนี้เลยครับ หรือจะซื้อผ่าน Klook ก็ได้นะครับ สามารถใช้ส่วนลด Go with Lung เค แอล เค ได้ด้วยครับ และ Pass นี้สามารถใช้กับรถไฟสาย JR Tokaido Line จากสถานีนาโงย่าไปที่สถานีจิฟุครับ รถไฟสาย JR Takayama Line และ JR Limited Express Wide View Hida แบบ Non Reserve Seat จากสถานีจิฟุไปสถานีทาคายาม่าและสถานีโทยาม่าได้ครับ รถไฟสาย JR Chuo Main Line และ JR Limited Express Wide View ชินาโนะแบบ Non Reserve Seat จากสถานีนาโงย่าไปสถานีมัตสึโมโตะได้ครับ รถไฟสาย JR โออิโตะ Line จากสถานีมัตสึโมโตะไปสถานีชินนาโนะโอมาชิได้ครับ แล้วยังสามารถใช้ขึ้น Japan Alps ได้ตลอดเส้นทางทาเทยามะคุโรเบะ Alpine Route ได้เลยนะครับ สามารถแลก Pass ได้ที่ Office JR Central และ JR West ในสถานี JR หลักๆ ตามนี้ได้เลยนะครับ สำหรับที่สถานีนากาโนะสถานีชินาโนะโอมาชิ สถานีโอกิซาวะสถานีทาเทยามะ และสถานีโทยามะ จะมี coin locker สำหรับฝากกระเป๋าได้นะครับ แต่ตู้ที่ใส่กระเป๋าใบใหญ่จะมีจำนวนไม่มากนะครับ และสำหรับคนที่เดินทางแบบ one way เขามีบริการส่งกระเป๋าระหว่างสถานีนะครับ จากสถานีเดนเทสึโทยามะ กับสถานีชินาโนะโอมาชิด้วยครับ ค่าส่งประมาณ สี่พัน เยนต่อใบนะครับ แต่ต้องไปส่งกระเป๋าก่อน สิบโมงเช้า และต้องไปรับกระเป๋าคืนก่อน หกโมงเย็นนะครับ อ้อตลอดเส้นทางทาเทยามะคุโรเบะ Alpine Route นี้นะครับ จะไม่สามารถใช้โดรนถ่ายรูปถ่ายคลิปได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ อย่าลืมกด Super Thanks กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Go with ลุงได้นะครับ ขอให้ทุกคนเที่ยวให้สนุกกับทริปที่กำลังจะเกิดขึ้น เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะครับ บ๊ายบาย ปูนปูน
โอเค
บอลน้ำแข็งใสอะเนี่ย
<laughs> แม่ใครวะ
แข็งใส
Welcome, this is your life now. A wasteland where we all take a bow.
เด็กน้อยนี่หว่า <laughs>
Where some glow due to radiation. Two heads where they